ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ในวาระที่วันอาสาฬหบูชาได้เวียนมาถึง รายการสาระน่ารู้ จะนำพาทุกท่านไปชม สิบ ประเด็นสำคัญในวันอาสาฬหบูชาที่ชาวพุทธต้องรู้ ข้อที่หนึ่ง วันอาสาฬหบูชาคืออะไร คำตอบคือถ้าแปลตามศัพท์ก็คือการบูชาในเดือนอาสาฬหะก็คือเดือนแปดนั่นเองในสมัยโบราณอินเดียมีชื่อเรียกสิบสองเดือนดังต่อไปนี้เดือนที่หนึ่งมิคะศิระในวงเล็บก็คือเป็นภาษาสันสกฤต สอง ปุตสะ สาม มาคะ สี่ ภัคคุนะ ห้า จิตตะ หก วิสาขะ เจ็ด เชษฐะ แปด อาสาฬหะ เก้า สาวนะ สิบ ภัททปทะ สิบเอ็ด อัสสยุชะ และ สิบสอง กัตติกะ นี้คือชื่อทั้ง สิบสอง เดือนของอินเดียในสมัยโบราณ ดังนั้น Asalhapuja ก็คือการบูชาในเดือนอาสาฬหะก็คือเดือนแปดนั่นเอง ข้อสอง ทำไมต้องบูชา คำตอบก็คือสำหรับชาวพุทธวันนี้สำคัญมาก เพราะเป็นวันกำเนิดของพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ครบบริบูรณ์ นับตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้มา พระพุทธเจ้านั้นเกิดที่พุทธคยา พระธรรมเกิดที่พุทธคยา ส่วนพระสงฆ์เกิดที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสี เราจึงบูชาในวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนแปดในวันนี้ เพื่อน้อมระลึกนึกถึงพระธรรมที่พระองค์แสดงและการกำเนิดของพระรัตนตรัย ข้อสาม คิดว่าพระสงฆ์ชุดแรกนั้นคือใคร คำตอบคือพระสงฆ์ชุดแรกก็คืออดีตปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่เคยตามเสด็จก่อนการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะและอัสสชิ โดยเฉพาะโกณฑัญญะนั้นก็ได้ดวงตาเห็นธรรมคือบรรลุโสดาบัน จากนั้นจึงมีองค์อื่นๆบรรลุตามมาในภายหลัง ข้อ สี่ ทำไมพระพุทธเจ้าต้องมาแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน คำตอบ เพราะในขณะที่พระพุทธองค์ตรัสรู้นั้น ปัญจวัคคีย์ยังอาศัยอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสี สาเหตุก็เนื่องมาจากในอดีตก่อนการตรัสรู้นั้น ทั้งห้าท่านเคยปรนนิบัติรับใช้พระมหาบุรุษเจ้ามาตลอดก่อนการตรัสรู้ แต่เพราะเหตุที่พระมหาบุรุษเปลี่ยนแนวทางการปฏิบัติจากเคร่งครัดสุดโต่งไม่เสวยพระกรยาหารก็หันมาเสวยเสีย ก็เลยทำให้ทั้งห้าท่านเกิดความไม่พอใจและก็พละหนีมาอยู่ที่ป่าดังกล่าวนี้ ข้อ ห้า เหตุใดเมื่อตรัสรู้แล้วทำไมไม่สอนชฎิลสามพี่น้อง คืออุรุเวละนทีและขยากัสสปะ ทั้งๆที่ชฎิลสามพี่น้องนั้นได้สร้างอาสมอยู่ใกล้ๆกับสถานที่ตรัสรู้ ทำไมต้องเสด็จมาไกลถึงขนาดนี้ คือระยะทางเกือบ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร คำตอบคือ เพราะความเกื้อกูลทั้งในอดีตและปัจจุบันของปัญจวัคคีย์ทั้งห้าท่าน ความเกื้อกูลในอดีตก็คือมีสมัยหนึ่งทั้งห้าท่านนั้นได้เคยทำบุญมาในอดีตชาติ แล้วปรารถนาความเป็นพุทธสาวกชุดแรกของพระพุทธเจ้าในอนาคต ซึ่งต่อมาก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านามว่าโคตมะ ส่วนความเกื้อกูลในปัจจุบันก็คือทรงระลึกนึกถึงความดีของปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่เคยปรนนิบัติรับใช้มาก่อน เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาไม่ต่ำกว่าหกปีก่อนการตรัสรู้นั่นเอง ข้อ หก ตกลงแล้วพระธรรมเจ้าเกิดขึ้นที่อุรุเวลาเสนานิคมหรือป่าอิสิปตนมฤคทายวัน คำตอบ ความจริงพระพุทธองค์ตรัสรู้ที่อุรุเวลาเสนานิคม ปัจจุบันก็คือพุทธคยานั้นหมายความว่าพระธรรมได้เกิดขึ้นที่นั่นแล้ว แต่ได้มาแสดงที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสีนั่นเอง สรุปก็คือพระธรรมนั้นเกิดขึ้นที่พุทธคยา ข้อเจ็ดหลักธรรมใดที่ทรงนำมาแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า คำตอบก็คือหลักธรรมที่มีชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ก็แปลว่าพระสูตรที่หมุนกงล้อแห่งพระธรรม แล้วก็หลักธรรมที่สองที่ทรงแสดงต่อมาก็คืออนัตตลักขณสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องความไม่ยึดมั่นในตัวตน ข้อ แปด โดยปกติเวลาพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดใครก็มักจะเริ่มต้นจากการปูพื้นฐานมาตั้งแต่ต้นก็คืออนุปุพพิกถาว่าด้วยทานคือการให้ศีลการรักษาศีลสัคคกถาการทำให้เข้าถึงสวรรค์กามาทีนวกถาการออกจากกามและเนคขมกถาว่าด้วยการออกบวชแต่ทำไมจึงใช้ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนี้แก่ปัญจวัคคีย์ คำตอบเพราะพระองค์จะดูพื้นฐานของแต่ละบุคคลเป็นสำคัญโดยมุ่งเป้าสูงสุดก็คือให้บุคคลที่ได้ฟังธรรมนั้นต้องบรรลุธรรมเป็นหลักในกรณีของท่านทั้งห้านั้นเคยปรนนิบัติรับใช้อย่างใกล้ชิดมีพื้นฐานหลักธรรมและเข้าใจหลักธรรมทั่วๆไปพอสมควรแล้วจึงไม่จำเป็นต้องปูพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นประหนึ่งเหมือนคนที่เก่งภาษาเมื่อจะสอนต่อก็ไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นที่การเขียนอักขระหรือไวยากรณ์พื้นฐานอย่างนี้เป็นต้น ข้อ เก้า เมื่อพระพุทธองค์แสดงธรรมจบโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมคือเข้าใจธรรมอย่างท่องแท้ทำไมพระองค์ถึงเกิดความปราบปลื้มปิติพระทัยถึงขนาดเปล่งพุทธอุทานว่าโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอจนเป็นการเพิ่มคำนำหน้าจากโกณฑัญญะกลายเป็นอัญญาโกณฑัญญะตั้งแต่นั้นมา คำตอบเพราะตอนที่พระพุทธองค์ตรัสรู้นั้นพยานด้านบุคคลที่จะรับรู้ว่าพระองค์ตรัสรู้จริงๆนั้นไม่มีเลยเนื่องจากพระองค์ตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พระองค์เดียวจึงเป็นความสุ่มเสี่ยงอย่างมากที่จะถูกใครๆวิพากษ์วิจารณ์พระองค์ว่าทรงตรัสรู้จริงหรือไม่หรือเป็นการโมเมเอาเองแต่การเข้าใจธรรมอย่างถ่องแท้จนกระทั่งบรรลุโสดาบันของท่านโกณฑัญญะจึงเป็นประจักษ์พยานว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้นั้นเป็นของจริงทำให้ผู้ปฏิบัติตามแนวทางสามารถบรรลุตามได้ ข้อ สิบ สิ่งที่พระองค์ตรัสรู้จะเป็นประโยชน์อย่างไรกับคนในยุคนี้ คำตอบก็คือคำสอนที่พระองค์ทรงแสดงเมื่อพ.ศ. สองพันหกร้อยสิบเอ็ด ในวงเล็บก็คือพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก บวกเข้ากับ สี่สิบห้า ปีย้อนหลังที่ผ่านมาแม้จะดูเหมือนยาวนานก็จริงแต่มนุษย์ทุกวันนี้ก็ต้องทุกข์จากกิเลสตัวเดิมกับคนในยุค สองพันหกร้อยสิบเอ็ด ปีที่แล้วก็คือราคะโทสะโมหะวุ่นวายกับเรื่องโลภโกรธหลงเหมือนเดิมจึงสามารถนำมาปฏิบัติและขัดเกลาจากกิเลสเหล่านั้นได้โดยพระองค์เน้นการปฏิบัติตามมัชฌิมาปฏิปทาก็คือทางสายกลาง ไม่สุดโต่งทางด้านกามคุณและก็ไม่สุดโต่งไปทางด้านการทรมานร่างกายตัวเองให้ลำบากที่เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคโดยให้เข้าใจอริยสัจสี่อันประเสริฐนั่นก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคตามความเป็นจริงนั่นเองแค่นี้เราก็สามารถนำเอาประโยชน์จากสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้มาใช้ในชีวิตประจำวันและเป็นประโยชน์ในยุคของเราได้ ขอเจริญพร